สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้านาอาทุกคนทุกท่านที่กำลงังเบิ่กกำลังชมช่องบ่าวบอยอยู่นะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาอยู่ใส่ปกติเที่ยงหน้ามือเสาร์นี่นะพี่น้องอยู่ท่านะล้างนันะ่นนะเนาะยำแรงๆสี่โมงกว่าแล้วตอนนี้ กลับมาที่เก่าพี่น้องอหม่องเก่าที่เก่าบอนทีพวกผนเสียชีวิตใะเด้พี่น้องก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขอยหลายๆเด้อที่ปิดคอมเมนต์อ่อยู่ลิปอยู่ช่องบบาวฟังลาวนะเนาะเพราะว่าห้ามหูอยู่แล้ววา่ามันสิเกิดยังขึ้นก็เลยปิดคอมเมนต์ไว้ ขออภัยหลไลกับเคสนี้เขาเจ้าอ,อาจสิตื่นเต้นหรือว่าอาจสิญาดอยางน,นว่าบุถึกเนาะเขาเจ้ากับอย่างที่เห็นฮะเนาะอืมนะหันหแหละพี่น้องอย่างที่เห็นนนั่แหละมือเสานี่การเนาะเบิ่งคือคนที่แบบบริสียใจนี่เนาะเอาตรงๆเบิ่งคือคนบริสียใจ มาเบิ่งใหม่พี่เนาะมั้ยมากันเมตรตาสองคนมึงสาวนี่ยอมหลับเลยวะอาจสีตื่นเต้นหรือหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบแขกมาเฮือนเกันกายคนพี่น้อยุ่งว่ะยุว่ะจ้่ายคลิปเมตตาหายจริงดีเมตตาก็บเจ้านาตาทะเลากับทะเลากับเขาใจอยู่คนเบิ่งอาจสีโบอินน้ำคนน่ะคนน่ะสื่ออินคนสื่ออินคนนะเจ้าของเมียผู้เสียชีวิตน่ะสื่ออินแต่ถ่ายคลิปลงไปมันโบอินเลยนะ ขาวจักส <sieht> <ơi> ีว่าได้ไรพี่น้องเอ้ยหมอผ่อนผ่นกะบบอกเคยเนาะครั้งแรกในชีวิตไอเมตตาเหล่าชีวิตเขาเกินเกินก่อนครั้งแรกในชีวิตของเพา่อนพี่น้องที่ได้เขาคลิปเพผ่อนกับคนน่ะถูกอยากแห้งไอเกิดว่าไปดำหน้าหลับจ้างบอเอาเงินขอเขาเมื่อมาพี่น้องเอ้ยเมตตาเห็นเมตตากันยังสงสารอืมคนคนนี้น่ะถูกรีเมตตาว่าความจริงออกมาก็คือที่อันอันเราหายใส่คลิปเมตตาแหละอเมตตายังน้ำตาออกความลำบากของเราหนาสูงส้นกับลูกสองคน เพราะว่ะผเพอ่วนโะก็ไปอันติดเนาะอันติดคุกติดผูกนะเขได้เปรีอาตรงตรงเขาเอาบุปิดบางเลยแม่ว่าเาตรงตรงบุปิดทิดผูกย้อนสาเหตุยังสาเหตุกะคดียาอะไรพี่น้องเอาตรงตรงเออตรงตรงบุปว well> ่าติดคุกอยู่สายนี่สวรรค์นี่สวรรค์สวรรค์พี่น้องแปลสวรรค์แม่นแล้วก็นั่งกับสู่สู่โอนกับชีวิตของนางกับลูกลูกคนหนึ่งอยู่กับลูกกินกับลูกนางอ้ามบ่า ไปกะห้าซุ่มเ้าไปห้ากินนะไปเห็นตะล่ากูเถื่อจ้ะเราไปู้เดียวแล้หนะไปหาอยู่ห้ากินไปหาอยู่ห้ากินบห้านได้พี่น้องเงินสีใสยังบ่มีหามาขายบริเวนี้สิว่าค่ะไพ่ข้าเจ้าอันค่าค่าอันนี้ข้าเจ้ายังบอกเก็บสิว่าได้สาบ้านเมืองเพมือนกับนายโยบายเป็นห่วเก็บนั่นเก็บนี่นะข้าเจ้ากับนายโยบายเล่าผัวเล่าคือคือเห็นเห็นนั่นแหละบ้านเมืองข้าเจ้ากันยังเห็นว่าเล่านะเป็นคนถีน รแรกก็ขาดแค้นแห้งพี่น้องปไปสัมผัสไงอีกรอบหนึ่งสัมผัตามที่เขาแจ้งไปคิดก่อนนั่นแล้วพี่น้องเว้ยอยู่ทองบาฟังล่าน่ะซบนามบริอามากระจกจัดการเรียบร้อยบัรหรอกแต่ไปจ่ายคานทำซบหรอกก็ว่าน้องอาไปจ่ายฮะน้องอาโอนเงินยืมยืมเงินเอนเงินขาะอือืยืมพี่น้องั้ละ พี่มะนั okay. one one. ่งสิซิฮามตาจับกล่องหม่นาเออ่ะเลย็มันาก้ันบนแม่พูดว่ยาไปชันทันไม่้ใชเห็นทุกอย่างเขากินขาดแรงขาดง่ายใช้เป็นน่องพ่กแม่เป็นน่องแล้วมันกิเรื่อแล้ว ความหนาแม่ความถูกความหาาขี้นเองเลยนังกะว่าความจริงพี่น้อปกันนี้เห็นนังว่าหาลบจ้างว่หาลบจ้างแล้วลูกกินอะไรเพชื่อลูกกินอะไเมอกี้เพชื่อนักไอ้น้อง่แล้วก็หายตาเก้าเอรชื่อน้ำฝนหาพอละลายดอกละลายงาเขียวืม ซื้อนะซื้เป็นขาวเปือกัลขาวตาคือกระชานแะกระเจากระ้ายเป็นโลนแล้วก็คือนนองได้ม่ไม่กินจำเป็นกระเจากระทายหายกระจาใบจนได้คนเฮาหมนาฮพี่น้องแล้วนะอี่างนเลยบ้านอสานี่กับพี่น้องมาหายบ้างพี่น่องมาช่วยนะชาิเม่าพูนะไ้ได้ขามาเห็นขามามเศร้านิวข้าขาดเ้าแบบนด้ได้พี่น้องมาช่วย พนัตาม้าพกินคงดูกับพี <t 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 ่น้องตามอังกับพี่นองมือกี้แลวพี่นี่พี่น้องตาเห็นแล้วไดเเร่คาองการพนันบกาั้งกรทนบ้าเน่ยตงนบางยังกระนเลขวบจามคืนกระทนอะไรส่วนว่ากระลำชามคืนจามคืนอะไร้ตังกรทเท่าเนาะกระทันดแล้วเขาแล้วหน้าเพ่นว่าได้มีเินมีข้าใช พน่อแล้เหใช้พอใช้แมงแล้วใช่แมงแล้วมมีไผ่เพื่อจากปลากระยูทั้งคนลกลูกและวพอเดี๋ยวว่าอกันนองื้นื้นไผ่พืนไผ่กใช้ใต้เื่อนมูอเพืนเพื่อนอกันต้เพ่เพื่อนพี่น้องนแหละเพื่อนเพื่อนน่ะอันมันอีดบอกพ่อดิแจ้งไก่อน นั่นนนแล้วมันมีโจนเข่ามาด้เนาะมีโจนเข่ามาแล้วมาบีบข้อเฟินจ้มาสิกผมคืนแล้วมาเสี๊้นน่าเฟินแล้วบ um, ่หูหลังจาบีบข้อผมเมื่อก uh ่อนล้วไปก่อนแล้วมาข้อเินแห้งหญินกู้ชกับผแพ้เินเนาะเยขอกับ้องกันโตกับเป็นอย่างตายอย่าตายเาะ นี n g s t น้อ e v o l v e s a r i นอน नैं จงนี่ s t r i a l Por โรร s e n t c r ยยิ n nii ht t a ก помощью s c e n a ะ бу& speeding собой th orchestra. Ni emfilasy prevention...iglory concepe e b c hen.. ล้ว c ื m n h n m t i n พอพัวก uh. mm ็ไ hmm. ด mm ้แ hmm. ต mm. uh ่ขึ้นเลยากแต่ะเกียงเห็นได้่มีแต่ตะเกียงนาเลยลมมากก็หมอดปุ๊บแล้วหัวก็งมก็แล้วไก็มลมหัแล้วามติ้งมาเว้นห่เว้เฮื่อง qua bàn vo la thì kia thì nó quan thuộc không nhảm, nhảm đấy. Nói thật là เลยมันมึอเขาไปกินมันมึนมันกนมาลงเลยเยคือยากเลยจะได้เนเอีกทีแล้วมันก็อิ่มเาแหละมันจยากเลยมันคือบลงอเคมาลงเวลาเงิอนทำมีงานนะิมนนันมันมันมันแค้นมันอิมันลง มันอยากกินพี่น้องอดกินอานความต้องการเป็นคาอีพต้องการความสุขเรือแบบจัดงานนี่แหละพี่น้องบ่แม่งมางานแจกได้่แม่งมาทำบุญใหญ่แบบแค่สร้างกระทันนะนักเรียนไปทงหอบเขาคนกินได้คนหิวเข่า ข้าวเจ้ากับปั้นข้าวเหี่ยมือปั้นบ้าใหญ่โอ้ยช่แม่งกินจ้าว่ะกินพิมพี้ว่ะจงให้กินอยู่ว่ะหิวข้าวไม่ป้าหิวดอกไปบ่ได้คือโลกนี่แหละวว่ะเนี่ยหน้าถ้างงินอุดรเนเอามาเป็นฝากเงินมาเมื่อกี้นะอยากให้เต้นผู้คนเล่นงั้นเต้นมาโอ้ยเต้นเอ้ย กินอะรกินข้าวเมือดเมื่อกินข้าวเมื่อเ่อไกินเต้มนมนะหองหอมเงี้ยก็กินได้ก้นลูกปลาเราเมื่อก okay. ี้ินมาลงรีบเขาบอกน้ำหายมีนจดในคอเนื้อแข็งหมอจาเป็นคนบ้านใดก่อนคนนี้คนชาวมุนชนถึงอาวมุนโคลงอไรชาวาุนโคน เราอยู่เมืองส้นบุรีคุณแม่เรามาอยู่น้ำผ well the <m essays play> ู nuts, ้มาในผัดัวเราผัดตายจากเราไปหน้าเพิ่นเป็นป่ามืนมาหายผัาเลยฝ่าแหลนมาหานัวผก็ินแล้วผัวสิพาหน้าผัวสิพายหน้าผัวคต้ทราบต้ทราบเลยเลค่ะเ็ดูน้นย่าเลยพอด้กิน

ตาพี่น้องระเบิดแง่รับพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเบิดถูกเงาตากล้องหายเลยตากล้องหายแล้วพี่น้องสีนับซื้อพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่ได้พี่น้องเอาเอาเขาทั้งเรื่อกนะบาทเมื่อเช้าเนี่ตะกล้องออกไปเลยได้พี่น้องหยดหนึ่งเพราะว่าตะกล้องกะตำแห้งพี่น้องเลย คือเทนว่านางมาอาศัยผัวตอนนี้นางยู่ที่น้องมากน้อกกับพ่ออุ่นแม่แม่นางกัน่งกับมาอาศัยผัวได้มาอาศัยผัวอาศัยย่าแม่โมเมนต์บ้านเกิดเพิ่นอยู่นี่ไดยผัดมาผัดมาอยู่น้ำผัวผัดผัวผัดจากไปแบบแบบว่าบ่ได้แบบบ่ได้เมียนชอบเมียนข้าบเองอะไรที่จริงๆนางก็บใส่ชีวิตคนเดียวมาหลายเดือนแล้วตี่ตัวนั่งอย่น ไปอยู่อันนั่นน่ะก็ได้แม่ที่พวนางไปอยู่คุกก,นนกับเดแปดเดือนเนาะแล้วนางก็สู้ชีวิตมาหลายเดือนเตอมแม่ที่เดียวใช่เอาลงได้แล้วมือนะใช่ยังไงตีนะ <c oughs> อะไรก็ขอบใจหน้าอะไรเนาะขอบใจหน้าทางอุดรลายๆนะครับเออขอบใจลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุหลายใจลายๆขอบคุณหน้าลายๆทางอุดรทีแอนเมตตาครอบครัวเพื่อนพี่น้องเพราะว่าเพื่อนกับโบเคยเข่าอันคลิปจักเถื่อข้างแรกในชีวิตพี่น้องที่เคยเข่าลิปขอโทษขออภัยลายๆที่ผิดพลาดประกันใดก็ดีเพราะว่าอันเพื่อนกะบอกแล้วกะพี่น้องไอ้คนบดหั่มไรเฮียนเนาะคำว่ากับทั่วๆเที้ยๆอะพี่น้องแต่ว่าครอบครัวเพื่อนกะทุกอย่างดีพี่น้อง คนกะอยู่ในบ้านแม่ต้าเองนี่แหละเพิินกะแม่ต้ากะฮู้จักดีว่าครอบพวเพิินํำได้ฮะนะแต่ว่านั่งกับบดีเป็นคนบ้านนี่กับบ้าวังโคนเมืองชนขบ้านเพ่นะแต่ว่ามาอาศัยอยู่น้ำน้ำผัวนี่แหละน้ำยาเนี่ยแต่ว่าผัดผัวผัดจากไปแบบบริเยนโซมีนคาบเนาะแบบกระทันหันนะบ้านนี้นั่งจะอยู่กับลูกแล้วบาดเนี่ยน้อย อยู่กับลูกไมได้ก so, ับส oh ูไปน้ากันสูไปเราบ้างเอาอะไรตีนกับมหาอีกเอาตีนกับมหากับจับเห็ดพัวโลดเอานจับเห็ดพัวโลดอาจารย์ต่างช่องหาเลยนๆพี่เป็นว่ากันปีนกับม้าให้จับเห็ดพัวอาจารย์จับทันว่าเนาะคนเสียกับ เสียไปเนาะคนอยู่กัสูต่อไปแมนสูต่อไปอยกเือเรกัเฮิอเองนล้วอกินเข่าเด้อนาฬิกะเออเอาแห้งสูแมนเอาแหงสูไปกับลูกอ้ากับเอยกับนอลล้องนี่แหะอัใหญ่เป็นใหญ่เป็นกะเบิงห้าอยู่ดอกอ่นาิกะสูไปานาทีของเาจบเพียงคนนี้จาน่ คนเฮาขบสิบสองสามสิบสองกันแต่ว่าอัดสนามบมด่ากันเนาะพี่น้องคนเสียกะเสียไปคนอยู่กับสู่ต่อไปอะไรพี่น้องเอยเห็น,ๆๆนอะไรเนาะขอพระคุณหน้าลลายเด้อครับเด้อที่ทีเมตตามาสนซะเอาตรงๆเลยเฮาบริขีดเลยวาชิมีผู้สอยเหลือ เพราะว่าเพราะว่ายังเพราะว่ามือเศร้านี่ตอนที่เขามาถ่ายคลิปนั้นการคำว่าคำจามันกระบอกคือเอาตรงๆแล้วเทากับบริขีเลยวะ่ะสีสอยเรือกับขอบพระคุณหน้าลายทางอุดอรนนัทีสอยเรือมาคุณหน้าลายเดินหน้าเด้อท,ดที่จริงน<ป>ั่งนะกับของนางไหมที่พัวจากที่จริงนั่งกันนะสงสารนั่นแหละเนี่ยเปล่งสภาพนั่งนะก็ได้แต่ว่านั่งว่าบุเป็นพี่น้องเป็นหน้าเพราะว่าเพิ่นบุคยเข่าคลิปบุคยเข่ากล้อง แล้วก็บ่กเคยใส่ขอโทรศัพท์แบบนี้อืมเออโทรศัพท์ใส่ยังบ่มีน<า>มั่งว่าให้คนสงสารบ่เป็น,นเอาตรงๆซั่นนงบ่มีเส้นในการแสดงว่าสงสารแปลว่าสมมุตินั่งสิตามคอยแต่นั่งอดเอาไวา้บางเถื่อนนะย่านเจ้าของอันคลิปเพิ่นี่หายวซั่นน,น่าย่านย่านคนที่ถ่ายคลิปไปนีหายก<อ>ันสีหายกว่าซั่นหายกว่าซั่นอืมของมือเส่านี่หายกันหายสองเมตรตาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ยหายนางว่า,ามึงสีหายเข้ากล้องเข้าหยังเภาว่า น,นางก็เลยอดไหวนาง,นางว,ว่ะก็ส,ส,สร้างบโบธุซาดอกในส่วนนี้กะนเอากะมองหลายๆมุมเน,น,<ม>น,นาะคนก็เห็นนั่นได้แหละเห็นนั่นได้เลย,น,เลยนะเราถือไพ่ไพ่กับโบหูแม่แต่แม่แม่ตาอยู่ด้บ้านเดียวกันแม่ตายัางสงสารเพิ่นอืมเมื่อเช้าในแม่ตาจะหายน้ำเพิ่น <c oughs> เอาหน่าบริวงังว่าสีหายเอย็มบุญใหญ่ใจดีหรือไพ่มาเหตุเพลอนเหตุซัานให้หดอกเขาวางแคร์ มาทำบุญก็คือได้บุญ่นแหละพี่น้องทำบุญไหนสังกทานบ a มาได้ทำบุญใหญ่ดอกสังกทะนานคือย่อขาเขาอีกสามมือนมือีกอีมือที่สี่ก็ได้เห็นเมื่อเข้าบารีเมตตายกยากกันปะ